นี่
มันเหตุที่อะไรไงในทงไง
สุขสบายดีจ้าสบายดีเอฟ
ทงสอดกัน
ซี ทุกท่านทุกคน
นี่ไว้จกนี่ เวลาหนาวเลยเอามือจก
เออ
มองเสื่องมือ
เอาไว้ให้ผู้สาวกอด
สบายดีพี่น้อง
จกก็ไปกอดแอว โอ้ย
<laughs> เวลาซ่อนมอเตอร์ไซค์
จะแม่นว่าเหตุคักเด้นี่มือ
จ้า
อ่า
ผู้สาวก็กอดจกแนวนี่
สองสุดพอดี
เวลาซ่อนเลย
<laughs> จอย มุมจกเด้อว่าโตซ่อนท่ายไอ้กับ
เออเขาออกแบบไว้ดี
เห็ดด้วยเฮ้ยจกล่องมึงด้วย
ห้าคือบ่มีป่ะ
เอา
เอาโต
เอาคืนนี่ตี
เขาออกแบบไว้ให้ผัวเมียผัวเมียครับขี่รถ
จกล่องมึงด้วยฮะ
ย่ำหนาว
ใช้เงินเนาะเนี่ยครับ
ใส่ใช่ได้ใส่มันไปเบิดนะบอกเออ
ใช้เงินยังยังว่าให้โตจกยังว่า
มองมองเมียเขากอดแอวผัวเขาอ่ะนี่นะ
เอาตัวกันแน่กันแน่ปะ
ทักทายสบายดีจ้าสาวจอย
สบายดีพี่น้อง
ตัวเท่าไรบาทเนี่ย
เลือกได้หรือยังจ้า
ยังบ่ได้ ยังส่งอันนั้นเด้
โอ้ย
เออ
เอารถหนา
อีร้อยได้ได้ยังดุ
เอาแล้ว
ว่าเอาเงินกีบเชื่อวะ
เอาแล้วหาสิบพัน
สบายดีหรือยังจ้าน้องบูม
ประมาณตัวละแสนปลาย
อีลา
โอ้สี่ล้านแมนเด้อ
บายบายลุงคือเอาอีกแหละ
กูยันตัวละแสนปลาย
นางน้ำชาแม่ค้า
ป้าลุง
เอาว่างกดกว่าลูกทงน่ะโคแขกโคแขกอยู่
สบายดีป้าลุง
อืมมันอ่อนน่ะ
หลาลงมาไปเหยียบสิ
มันโอนออกโอนหูลูก
กระตามันสีขาดแท้
น้องน้ำซามาขายเสื้อผ้า ไอพรไส้ โอ้ไอพรไส้จัดนักสื่อของมาแต่เวียงจันทน์ เอามาเลาะขายบาทนี่
โอ้ยสีดำสีอันนี้เบิดตัวนี้
เบิดเท่านั้นแหละ
โอ้ยมันเป็นไง
เออต้นรุ่นนี้
เฮ้ยจอย
ต้นนี้รุ่นนี้สองร้อย
ตัวอย่าลืมว่ากระเป๋านะเอาไว้ล่วงกอดแอวเขา
เบิ้งหารุ่นจอยบางบ่
อืม
เออร้อยห้าสิบ
รุ่นบางของสาวจอยนะ
ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบบ่
ตัวละห้าสิบบาท
ได้สิบบาทหนึ่งดอกพี่น้องเอ้ยบริกินหลายดอก
อืม สบายดีอ่า
สบายดีพี่น้องมาขายเสื้อผ้าพี่น้อง
สองร้อยเงินกีบเท่าไหร่อันนี้
ก็ไล่ตามนั่นแหละ
หกหาบวกหกหา
อืม
แสนสามสิบ
เออเอาตามนั่นแหละฮะ
เธอเธอเธอเขาว่าซีนี่นี่
บาทเท่าที่หกหาป่ะเนี่ย
เออ
แม่ค้าเขาจะไล่เอาหกห้า
มีเงินบาทเอาเงินบาท
แสนสามสิบว่าไม่มีตังค์เลย
เธอเธอจะขายเขา
ขายเขาเนาะ
ขายเข่าเลยใช่
สองร้อย
ก็ราคาแสน
ขายเข่าเลยใช่
อ่าเมียเนี่ยนะเฮ้ย
ได้กินสิบบาทเฮ้ย
เอ็แนะนำให้
มึงดูแนะนำให้ผัวไปหลักขายเขามึงดู
มันร้อยเก้าสิบเลยเด้
ก็ขอให้นะ
ท่อละหยด
สองสับกันเรื่องอะไร
<laughs> ไพ่ท่อละหยดมึงแหละมันนี่
เนี่ย
พอดีมันบ่หอเจ็บ
เกิดมาบ่เคยหลักขายเข่าเมีย
ร้านไพ่ท่อละหยด
ที่มาสนับสนุนให้ขายเข่า
หลักขายเขาโลดว่าซะ
จะเสียเรื่องทางจ่ายเรื่องสู่ตามแล้วนะ
เฮ้อ
น่าจะเสีย
เออ
อืมแต่ไม่ได้สร้างมาหา
ของเขาจ่อยสามร้อยพอดี
เอามาจ่ายลูกเอามาจ่าย
ได้กลับ
บ่มีบ่มีเงินอันนั้น
เอาใจละ
ทอนสาวพัน
เงินร้อยนะ
เอาเงินกีบให้
แสนสามสิบ
บ่มีเงินร้อย
โอเคฮะ
อืม
เอาเงินกีบให้ก็ได้ไปเลยจะเอาน้ำแม่จอย
เป็นสามสิบเนาะ
เจ้า
อืมอืม มานมานมานโอ้ได้มาใหม่นี่มานแล้วนี่
ไปลูก ให้มันแล้ว ไล่ไล่มาโลดลูก
อืม
ร้อยห้าสิบบาทเอาเงินกีบให้โลด
เป็นยัง
เอาเงินน้อยนะขึ้นมากก่อนอ้าร้อยห้าสิบนั่นเอาแบ่งอ่ะ
อ้าวอีหยังปัด
เอาแบ่งพัน
ไปถือรถล่มซะเด้อสุกเจ้า โอ้ย
ร้อยเอาแบ่งพันมาให้ไม่เท่านั่นสามร้อยให้ไม่เท่า
อึกกระถึกอยู่ ไม่กล้าไม่กล้า ไม่กล้าสู้เขาบ่ได้ไปห่วงก้างอย่างนั้นเลยเนาะ
เจ็ดร้อยน้ำอา
สบายดีจ้า
เอาทอนเจ็ดร้อย
ไปดี
พ่อน้องหนึ่ง
น้องจอยสามร้อย
เข่าบ่ท่านปั่นพี่น้องเอ้ยพากันไปหาขายเลย
ท่านปั่น
ยังรอโหลดปั่น
รับเสื้อผ้ามาไปหาขายรอโหลดปั่น
<laughs>
รถรถบอกมาปัดจะเถอะ
บ่มีแนวเฮ็ด
เก็บไปนี่แหละ
แต่ขายจักโตมาแวะมองนี่
สาม
สาวจอยหนึ่งชุด
อ้าวอัน พออันน่ะบ่อ้าวบ่หมักตัวน่ะ
เบากับ เบากับหนึ่งโตเสือ
ให้ไปเลือกเอาแล้วฮะว่าตัวนี้มันน้อยบ่เอา หาย
อืม
หายบ่
ทอน
น้าสาย
เอาพอโต
ทอนห้าเก้าพันกีบ
เฮ็ดเออเออบ่ทันได้ทอน
มีสิบอีกได้
ฮะ
มีสิบ
มีสิบ
อ้าวกลับสามพันกีบ
ส่ง
ขอบใจหลายๆเด้อ
โมเมนทง เป็นอันนี้โมเมนทง เป็นสิบ
ได้ขายจักโตแหละอ่ะ
อันฮักกะมา
สามโตบ่
ฮักกะมาเฮือนแหละ
จะขายหาร้อยเช้าจอยกัน
ได้กินหลายดอกกินละอันละสิบบาท
สามร้อย เอาโลไปไหวบัดนี้
อัน
ใส่เอาไอ้กับเอาสีดำบ่
ใช้น้องบอสได้ยังดุน้องบอสได้ยัง น้องบอสได้ยังนอ น้องบอสได้ยังนอได้ยังดุ อมแต่นมนี่
อุ้ยคนอ้วนได้นี่นะ
อืม
ห้างยังใส่บ่ได้
อมนม
ซ้ำเขาไอ้แดงหัวจักกัน
ได้ขายสามตัว
โอ๊ยหนักได้เลย
ปลาผากัดปาก
หนักเดียวสัน
นี่เอาสีอันนี้
ใช้ได้แหกมานเลย
สี สีดำสีอะไรนี่โปกไปเออ
เฮ้ยโต เฮ้ยโตอันนี้โตบ่เอาบ่
ใช่
อ่ะมันมีหมวกโตบ่มักเออ
มันบอกเขากับเฮา
เอออยากได้แบบนี้อยู่เฮือนหลาย
บ่เลยจะสิเบิ่งเอา
เออนี่นี่ ตัวนี้สิเอา พอแหละใบมันหนักเลย
ปลาผาของปลาผา
ตอนนี้บ่ได้ตอนนี้มองขามเพราะว่ามันอากาศยังร้อนอยู่
อืม
ผัดเพิ่นหนาวเพิ่นแล้วเพิ่นสิตาตี
เป็นเต่า
เออหนาวนั่น
เออมันคือกัน อันนี้มันอ่อนเต่ามันสีแข็งหลังมันสีแข็งอันนี้หลังมันอ่อนได้เต่าผา เห็นบ่เต่ามันสิเป็นแนวนี้
โชคดีซื้อได้ขายหมานได้ขายสามตัว
อันนี้มันมีเห็นบ่
มานแล้วบาทนี่
แม่นสาวจอยเอาสุดหนึ่งเสือกับกางเกง บอกกัปตันก็เอาเสือตัวหนึ่งเสือนางงามงามได้
อืม
เสือเป็นเสืออัน วัยรุ่นวัยรุ่น กันหนาว
ว่า ภาพห้าบาทนะ
ตัวละสองร้อยบาท
ว่า
ตัวละสองร้อยบาทพอซื้ออยู่ พอเผื่อเผื่อ เก็บไว้ใส่แต่หนาหนาวเนาะหนาหนา จนนักคึกคึก
ยกไปจะเอาเบิดบ่นะใส่ไปเบิดบ่
เอาไว้ขี่ตอนขับรถ
ไว้ให้เฮ้ยเฮ้ยจอยเต้าอย่าลืมจกเด้อ
อ่ะกินน้ำลูกอ่ะ
หา
เออ
แม่เอา
ไว้ขี่ตอนขับรถมันหนาว
โตหก
เออไม่มาทางเธอ
อ่ะกินน้ำ กินน้ำก่อน
ผุนเท่แท้ๆอันเด้ตัวเอามือล่วงเข้าไปดูฮะ
มาเขา
ใช่เสื้อคนใหญ่วะ
หอยเข้าตัวใหญ่เบาแพงใส่ได้เรื่องอยู่ดอก
เออ
มันชอบ
ใช้โทรศัพท์
มันงามมันงาม ล่อรถปั่นพี่น้องเอ้ยยังอึนๆอยู่ในเฮือนนี่แหละ
ใช้โทรศัพท์
อยากมือใดสิปั่น
ยังถารถปั่น
เพิ่นเว่าแน่นี่ได้คอยโทรไปแต่เช้าๆนะ
อืม
ปกติเราบ่ได้มักได้เสื้อแบบนี้
อ่ะคือ
ซักยาก
คือเอาซะ
หนักหึ
ผมรักซื้อ
คือเอาขากทงมันบ่
เอาไว้มันหนาว
หนาหนาวใส่ขากนี่มันงาม
เสือเฮาบ่ค่อยมีดอกแนวนี้
ถ้า ถ้าแพ้เห็นแพ้อยากได้
ซอยแม่เท้า
เสือเฮาบ่มีแนวนี้
อืม
ใช่ว่าแพ้เห็นอยากได้เลย
บักแพงใส่ขากอยู่ดอกมันตัวใหญ่
เออ
เออบักแพงมันอยู่ชายวะ
สวย อยู่เฮือน
อยู่หน้าอยู่เฮือน
นะ
อย่าไปหามันก่อนจักหน่อยมืออื่น
อ่ะมาเบิ่งทางลุงที่หรือว่าเบาที่ ตัดไม้มาเหียบห้อยแล้วเกียนน่ะสั่น
กำลัง ผ่าไม้มาพี่น้อง
ใกล้สิเที่ยงแล้ว สิบเอ็ดโมงกว่ากว่าแล้วได้เบาที่
เออ นะ
โอ้ยห่าวแต่นอกกินเอ็มร้อยปองเดียวละหันไปเจ็ดเจ็ด
จากแล้วจากหาวน้ำเอ็มร้อยหรือความมามาอยู่ใกล้แล้วบ่เมื่อยไปจักแล้ว
น้ำเอ็มร้อยเช้าคอยมาใกล้อยู่ง้อยง้อย ไปกินเอ็มร้อยแล้วดีติ่งติ่ง สบายดีหรือยังคะ ทักทายหน่อยเซ
สบายดีไหมพี่น้องบอกที่ยังมุมยังมุมเมาตอนนี้นะ
ใส่งานดูใส่งานอันเร่งไรเบาะมือนี่
เพราะว่า ขึ้นก็ไผ่มันก็เลยนะ ยังอะไรอยู่
เออเพิ่นไปปีนกอไผ่ ให้ไปเบิ่งไม้แล้วไปได้ปีนบ่ ได้ตัดลำหนึ่ง
แม่น
ลำหนึ่งอันนั้นต้องตัดแล้วก่อนบ่
บ่ขึ้นได้สอง
ตัดเบิดสอง
แม่น
ก็ได้
ก็เด็ด ชอบแพงกับอันนี้ กับบาไลได้ก็อยู่กลางๆนะหมอ
โอ้ อืม กำลังสิเกียนเป็นท่อนเป็นท่อนไว้สิไว้แนบใส่เหล้าพี่น้อง แนบปิดเหล้าทางในปิดหู สอมมานี่สอมเหล้า
ไม่กับแม่งเนาะ
เบิ่งสาวจอย สาวจอยอันเลือกเสื้อผ้าก็เบากับเบากับได้หนึ่งโตสาวจอยได้หนึ่งสุดพี่น้อง เงินรับจ้างเกี่ยวเขาหละซื้อ <laughs> เงินรับจ้างเกี่ยวเขา ได้สุดอันไว้นุ่งกันหนาวนางก็ได้ เอาเมาก็เอาตัวหนึ่งไว้ไว้นุ่งกันหนาวคือกัน
อืมคอน
ซื้อเสือแขนยาวตัวหนึ่งตัวร้อยห้าสิบประมาณเอาเสือ ซื้ออุดหนุนอะไรเนาะ
โอ้
พากันอุดหนุนอะไรเท่ากับก็อุดหนุน
เพิ่นนะมาขายเสื้อผ้าบ่
เพิ่น อุดหนุนกับแมนพี่น้องบ่มีเสือกับแมน
เฮ็ดหยังเด้สองเถานี่
โอ้ยสิให้เพิ่นตัดอันไม้แนบเหล้าให้เป็นหูกูปูกึ่งปึงอยู่
ท่านเองประมาณใส่เยอะ
มันได้แก่มาบ่เขาน่ะ
ฮะ ยังบ่ทันปั่น ยังบ่ทันปั่น
อืมอ้าวสบายดีพี่น้องมาเล่าป้าเมาหากะลูกหากะลูกได้แต่เมื่อแม่ใหญ่อันนั้น
ยังถ่ารถปั่นอยู่
เยอะเลยได้
เสีย
เออ
มึงว่านี่อันให้อุ้มไปเกี่ยวสับป้าเมาเมื่อน่ะก็ว่าบ่จักทางไปบ่มีหมู่ย่างว่าซั่นป้าเมาแล้วแก่เครื่องเราบ่ได้ไปซอยบ่ว่านี่
อ่า อืม
ซักยาคู่มือคู่มือนี่เข็มเป็นหูแตกหูแต้นบ่แหละนี่นี่นี่เป็นวินแต่แต่แม่ใหญ่น่ะเข็มื
อ ม
เส้นเลือดแตก จนว่า กว่าผมกับคู่เบิดนี่ทอปูมือนี่ มาเป็นวินมาอันเป็นอือ
อืมไข่น่ะ โอ้สั่งเป็น
ตั้งตั้งแต่เก็บดูแม่ใหญ่มา
มันเป็นไข่เลย
แล้วมาเป็นไข่แล้วก็เป็นวินลูกบ่ได้
ไข่กับไข่ลายได้แล้วงานน่ะ
เบิ่งแท่งเลือดเบิ่งผู้ล้างมือนะ
คงหิวนอนเนาะ
เข่าเส้นแตกแต้นเบิดนี่
อื
เส้นแตกเส้นอนามที่ซ่อเห็ดนี่สี่ว่านนี่มาเข่าต้นนี่มาเข่าอันนี้สอง
ม เฮานะว่า ป้าแลนี่บอกให้อุ้มอิ่มอัน
อือให้ไปบ่จักทางไป
บ่จักหยังมือทำอิฐในการเช้าแพงถ่าก็บ่เห็นมาจักเถื่อเขาไปปะ
อืม เพิ่น
เฮาว่ะ
เพิ่นมาถามแหละว่าบ่
ป้า ป้าบอกแล้วนี่นะอุ้มอิ่มนี่ว่ะ
อืม อืม
อันอุ้มอิ่มคือบ่เห็นมาจักเถื่อ
ไปซอยเอื้อย
บ่มาก็ไปโลดว่ะ
อืม
บ่ทาก็ยาว่ะสวยแหละแปดโมงปลายแหละ
อืม อืม
ก็พากันไปมือที่สองมาถามอีก มาถามกันยอมแล้วบ่มีรถขี่ได้ว่ะ
อืม
คันอยากไปก็ย่างลัดไปโลดว่ะ
อืมเพิ่นเพิ่นบ่ผู้เดียวบ่กล้าไปว่าซั่นย้านว่าซั่น
แล้วเหียบห้อยยังแต่ถาปั่นป้าเอ้ย
อืมเพิ่นได้ปัน อืมเพิ่นห้ามเล่า
บ่
บ่ฮู้ว่าแน่ปานใดแน่เออแน่
แน่มันเป็นป่องอยู่ทางในพุ่นเขาเห็ดเหล้าให้คืออีหยังนี่ยังวะ
อืม
อันเทเขาจนบ่ได้พัดตั้งแต่ใหญ่เหล้ามานี่
มันหัว
มันหัว สร้างบ่ได้เรื่องยังวะ ตั้งแต่กี้น่ะดี
คือไปเบิ่งหายนางคำแพงอัน ซื้อน้ำแป้งมาใหาเราซื้อมาใหาให้อะไร
อืมไปเบิ่งดูสะ
พอใหญ่เราอยากไปคุดเราคุดนะ
สิปลูกผักอีก
เออปลูกวันเก่าเลยเดินเอาขมงแหละเดินของคำแพงคน
เออ อืม อ่ะลุงที่เกษียณ เมื่อหาอาบน้ำอาบท่าก่อนเล่าอ่ะ
อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
แม่นติลุงที่จะชิมาอาบน้ำเลยติ
แม่น
เจ้าไปตัวข่อยบ่
คันคายแห้งประมาณ
คลิปนี้ประมาณสิขอจบไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเว้าเรื่องนั้น เว้าภาษาถามข่าวถามข่าวกันแหละกับปะทอง
เสื้ออาบกินแบบเสื้อผ้าไปเอามานะ
พอกันคลิปหน้า
สบายด
สบายดีจ้า
ี
ขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามเบิ่งติดตามชมคลิปวิดีโอของป้าเมาเนาะถ้าเบิ่งถ้าชมคลิปต่อไปพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดจังได้สิสำเร็จอยู่บ่อันกับเหล้าข่อยมื้อนี้คาดหมายว่าให้แล้วมือเดียวได้ เดี๋ยวสิมา จัดการเนี่ยได้มันจังสิแล้วมือเดียวยังวะติดตามชมคลิปหน้าเด้อสบายดี
สบายดี